อยากมีที่ดินลงทุนใจกลางพระราม3ราคาถูกต้องแปลงนี้ วันนี้เราพาทุกท่านมาชมที่ดินเปล่า 298.5 ตารางวา ซอยเจริญกรุง 107 บางคอแหลม เหมาะทำหอพักหรือซื้อเก็บลงทุน ที่ตั้งชุมชน 300 ห้อง ซอยเจริญกรุง 107 แยก 15/1-1 แขวงบางคอแหลม เขตบางคอแหลม กรุงเทพมหานคร รายละเอียด เนื้อที่ 298.5 ตารางวา หน้ากว้าง 19 เมตร ลึก 62 เมตร เข้าออกได้ทั้งถนนพระราม 3 ถนนเจริญกรุง ถนนเจริญราษฎร์ ผังเมืองสีน้ำตาล เหมาะทำหอพัก บ้านเดี่ยว หรือซื้อเก็บลงทุน สถานที่ใกล้เคียง ถนนเจริญกรุง ถนนเจริญนคร ถนนพระราม 3 เทอร์มินอล 21 พระราม 3 เอเชียทีค วัดจันใน นักลงทุนท่านใดกำลังมองหาที่ดินแปลงสี่เหลี่ยมขายถูกกว่าราคาตลาดของที่ดินบริเวณบางคอแหลม สามารถทำหอพักขนาดเล็กได้ ทักมานะ นัดชมสถานที่หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อคุณจี 092-618-9924 Line ID CHAMP 528 www.thaipropertyinvestor.net.